นก
ว่า มี รถ มีรถมีรถมีรถ มีรถขับผู้
อืม
มีม้า
ใช่มา โอ้
เพียงปูปูปู
กระตาเนี่ย สิแต้มเนี่ย
แก้มขับผู้
โอ้สิแต้มกระปูเอาแต้มแต้มแต้ม
จับปู จับขับผู้
กระปูซื้อมางามเทระบาทนี่
กระเป๋าเด็ก
กระปูแล้วบ่ฮะ
กระปูเด็ก
งามมันบ่แนวนี่
เด็ก
อู้ซื้อมางามแฮงแท้กระปู แต้มยังอีกบ่นี่
ขาลูกขาลูกมีคน เจ้า เลี้ยเจ้า มี หน้า